สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นะก็ ทักทายกันในช่วงเช้าๆนะครับ พี่น้องเนาะ <coughs> โอ้วันนี้นะครับอากาศ นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเย็น นะครับอุณหภูมิ 23 องศา นะครับหมอกลง เยอะเลยนะครับพี่น้อง อ่ะก็ เผย นะ โปรแกรมนะโปรแกรมใหม่นะโปรเจกต์ใหม่ นะครับทุกท่านเนาะนี่ที่ตรงนี้ นะครับ ที่ตรงนี้นะครับปลูกมันสำปะหลังนะ <laughs> มันตายนะทุกท่านเนาะแล้ว ปล่อย นะครับหญ้ามันก็รก นะครับแม่ยายก็เลย คิด หาวิธีนะครับพี่น้อง คุยกันเนาะ ก็จะทำการ ปลูก มะละกอ นะครับนี่ผมไถเมื่อวาน นะถูหญ้ามากองเต็มอยู่นะฮะ FC นี่ครับ <laughs> โอ้ยหญ้าเมื่อวานเนาะ นี่ก็ไม่ช่วงที่ทำการไถก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะ FC นี่ถูมากองไว้ตรงนี้นะครับพี่น้อง โอ้หญ้ารกจริงๆนะครับพี่น้องนะปล่อยไว้ นานก็ไม่ดีนะครับ ก็เลยทำการไถเมื่อวาน ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ เป็นมันของแม่ยายเนาะ ปลูกรุ่นแรกนะครับ มันเหลือตาย นะครับพี่น้องนี่มันเหลือตาย นะตรงนี้ก็ คุยกันจะปลูกมะละกอเนาะ พันธุ์อะไรเนาะ ที่เขาปลูกขายลูก สุกนะ FC ตรงนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยว ทางพ่อตาเนาะจะไปถาม ทางพ่อสายบุญ พี่น้อง FC จำได้หรือเปล่าเนาะที่บ้านกุดบุญนะครับ เพราะว่า จะมีเนาะทางพ่อค้า นะครับพ่อค้าคนกลาง ออกมารับซื้อ มะละกอ นะครับ นี่ ก็พวกเราเนาะก็จะทำการ ทดลองปลูกนะครับเพราะว่าดินนี่ มันยังเปียกอยู่เนาะ ยังชุ่มอยู่นะครับปลูกได้นะฮะ FC เดี๋ยวก็จะต่อน้ำจากสระ นะครับ เพราะว่าเรามีไดอยู่เนาะ ต่อน้ำจากสระขึ้นมาลด นะครับ นี่ เพราะว่ามันเราเลี้ยงหมูอยู่ นะครับก็ใช้ขี้หมูนะครับ เพราะว่า มะละกอนี่มันชอบฝุ่นเนาะ ชอบฝุ่นนะฮะ ปุ๋ยขี้หมู นะครับ เดี๋ยว ถอนมันเสร็จนะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ลานรับซื้อมันสำปะหลังนี่ยังไม่มารับซื้อเนาะ แม่ยายคิดโครงการว่า ถ้าถอนมันออกเสร็จปุ๊บนะครับจะลงมะละกอ นะครับ FC เข้าท่าไหมพี่น้อง <laughs> จะปลูกมะละกอหมดนี้นะ FC ทุกท่านเนาะ เป็นสวนมะละกอเลยนะครับ ถ้าขายดีนะฮะ FC นะนี่อันนี้ปลูกทดลองก่อนนะครับพี่น้อง ถ้ามันเข้าท่านะก็จะขยับขยาย นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นี่ประมาณ ราวๆ3 ไร่เนาะทุกท่านเนาะ สวนมันสำปะหลังนี่ นะครับ จะปลูกลงมะละกอหมดเลย ปลูกพืชผสมผสานอันไหนที่ขายได้เราปลูกนะครับพี่น้อง นี่ ความห่าง ของต้นมะละกอนี่ พวกเราคิดว่าน่าจะปลูกประมาณ2 คูณ 2มันถี่ไปหรือเปล่าพี่น้อง เพื่อกิ่งก้านสาขามันออกเนาะ นะครับ2 คูณ 2ก็โอ้ห่างอยู่เนาะ2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับแต่ละต้นเนาะ นี่มาดู สมุน นะ นี่ครับ ตัวเล็ก นี่ไง นี่ท้องแล้วนะ ไม่รู้มันท้องหรือมันอ้วนนะ FC <laughs> ไม่รู้มันท้องหรือมันอ้วนนะครับ มันนอนอยู่เนาะ นอนอยู่ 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 นี่คอกก็มีแต่ขี้หมูนะฮะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับนะ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ นะ ต่อไปนะ เราปลูกมะละกอนี่นะครับ ก็จะได้ใช้ขี้หมูนะครับ นะฮะ ใช้ขี้หมูนะครับ ดีกว่าทิ้งเนาะทุกท่านเนาะ มีประโยชน์นะครับ ขี้หมูนี่นะครับ เมื่อไหร่มันจะออกลูก เมื่อไหร่มันจะออกลูก โอ้ เลี้ยงอะไรก็มันน่ารักเนาะทุกท่านเนาะ หมูพันธุ์นี้นะครับ <laughs> มันหนักท้องหรือเปล่านี่ หนักท้องหรือเปล่าเนี่ย หนักท้องหรือเปล่านี่ ลุกดิ ลุก เออ มันหนักท้องหรือเปล่านี่ โอ้ ยังไม่ได้เกลือหัวอาหารเลย อ้าว เมื่อวานก็ทำการนะครับ สูบน้ำใส่นานะครับ ใส่นาเพิ่มเนาะ สูบใส่แป๊บเดียวนะ 2 วันแห้ง เอาใจยากจริงๆ เนาะ ข้าวปีนี้นะครับ ก็กำลังเริ่มออกรวงนะครับ พี่น้อง สำคัญสุดๆ คือน้ำนะครับ ถ้าขาดในช่วงนี้นี่ ข้าวมันจะออกรวงไม่เต็มที่นะครับ นี่ เริ่มออกรวงเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่น้อง FC เอ๋ย ฮะ พอได้การอยู่หรอก นี่ ผมสูบใส่แปลงนี้นะครับ เมื่อวาน เห็นไหมพี่น้อง ข้าวนี่มันชอบน้ำนะฮะ FC นี่ โอ้ย ดู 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 FC ออกรวงอย่างสวยนะครับ นี่ แจ๋วเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เนาะ ก็จะไปหยอดน้ำกรดก่อน ยังไม่ได้ไปหยอดนะ FC ผมไปดูเมื่อสักครู่มันยังไหลอยู่นะ ก็เลยอ่ะ ปล่อยให้มันไหลก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปหยอดนะครับ นี่ ข้าว โอ้ แจ๋ว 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 นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ข้าวพันธุ์อีเตี้ยนะฮะ FC นะ พันธุ์อีเตี้ยนะ เป็นข้าวกลางนะครับ ออกรวงไวนะครับพี่น้อง ออกรวงไว ปีนี้นี่ คาดการณ์ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 80 นะครับ ดูแล้วนะ FC โอ้ แปลงนี้นี่สวยที่สุดเลยนะครับ สองแปลงเนาะ สองแปลงนะฮะ สวย นี่แปลงนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ได้เต็มหมดเลยนะครับ แปลงนี้เนาะ ข้าวสวยนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะ FC เนาะ อ่ะ แปลงนั้นก็ <laughs> ขี้เหร่นะ ดูไปดูมา อ่ะ มันก็ออกรวงให้เราอยู่เนาะทุกท่านเนาะ คิดว่ามันจะไม่ออกรวงนะครับ แปลงด้านล่างนี่ <laughs> ไม่อยากไปดูเลยนะ FC โอ้ย นะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเนาะ แปลงด้านล่างเนาะ อ่ะ โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ